สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้ เวลามาเอาช้างกลับบ้านแล้วนะครับขณะนี้ก็ สี่โมงแล้วนะครับ ถึงเวลาเข้าบ้านไปกินน้ำแล้ว วันนี้ก็แวะกินก่อนนะครับ รอสาวน้อยด้วยยังเหลืออีกสาวน้อยอีกเชือกอยู่ข้างหลังนะครับ มาอยู่ตอนมาอยู่นี่แต่เช้าเลยนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เพื่อจะไปกินน้ำนะครับ อันนี้แวะกินอาหารอยู่นะครับ แวะกินหญ้าอยู่ ตอนนี้ก็มาถึงอ่างน้ำแล้วครับ ได้อาบน้ำ อากาศร้อนนะครับวันนี้ ช้างกินน้ำกัน แดดร้อนมากเลยวันนี้ มีสาวน้อยนะครับสาวน้อยก็มาถึง เออฝนน้ำ ถอยมาเร็ว ถอย ถอยมา มา บนสูง มาเบนมา ถอย ถอยแล้ว บนสูง ถอยมา ถอย ถอยมา ถอย มา บนสูง ตักบนสูง กินน้ำเสร็จก็มาถึงที่นอนแล้วนะครับ ตอนกลางคืนจะนอนตรงนี้ทุกวันนะครับ เสร็จแล้วก็โยนสับปะรดให้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ